โอ้ เอ้าชายไปไหนมา
เป็นไงบ้างพบ
ก็เครียดๆอะเพื่อนช่วงนี้
เหรอ
งานก็เยอะแต่เงินก็ไม่ค่อยมี
ธรรมดาเลยนะ
อืม
คนเราทำงาน แล้ว ช่วงนี้นายไม่มีเงินเหรอ
ไม่มีเงินแทบไม่มีก็เลยคิดว่าจะทำธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งว่ะเพื่อน
ถ้าอยากทำธุรกิจอะไรอะ
ทำธุรกิจขายปุ๋ยส่งปุ๋ยเนี่ยแต่มันขาดเงินทุนมา
นายขาดเงินทุนอยู่เท่าไหร่
ตีไว้ประมาณสัก700,000 บาทเลยอะ
700,000เลยเหรอ
เออนายพอจะมีให้เราหยิบยืมหน่อยไหม
เรามีไม่ถึงอ่ะเราช่วงนี้เราก็ลำบาก
เฮ้ยนายก็ช่วยเราหน่อยได้ไหมล่ะ
เราก็ลำบาก
เออช่วยเราหน่อย
เราก็ลำบากแต่ว่า
นายหาทางช่วยเราหน่อยไหม
เรารู้จักเสี่ยอยู่คนหนึ่ง
เฮ้ยเสี่ยวคนนั้นคือใครอ่ะ
อยากรู้เหรอ
เออ
ดูใต้คอมเมนต์สิ
อืมจะดีเหรอ ไปะเราไปหาเสี่ยคนนั้นกันดีกว่า
เราพาไปหาเสี่ย
ได้เลย
ไปไป
ขอบคุณนะเพื่อนที่แนะนำให้เรา
ที่นี่แหละ
อืมโอเคโอเค
ไป
ไปเข้าไปเลย
ข้างในเสียรออยู่ เข้ามา เสียสวัสดีครับ
เสีย
โอ้หวัดดีหวัดดี
เสียเพื่อนที่เพื่อนผมเองครับเสีย
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ครับ ครับเสียพอดีเพื่อนผมเนี่ยเสียอยากทำธุรกิจแต่ว่ามันยังไม่มีเงินทุน ทีนี้เลยอยากจะ ในฐานะที่เราก็รู้จักสนิทชิดเชื้อกันนะเสีย
อ่าอ่า
อยากให้เสียช่วยช่วยมันสักหน่อยสักนิดหนึ่ง
ช่วยอะไร
ใช่
สวัสดีครับเสี่ยผมชื่อ ภพนะครับผมวันนี้ผมมี ธุรกิจอยากให้เสี่ยดูหน่อยเป็นธุรกิจ
ไหนไหนไหน
ปุ๋ยของผมครับผมเป็นธุรกิจปุ๋ย ทำปุ๋ยขายปุ๋ยแล้วคราวนี้อยากจะมายืมเงินเสี่ยไปลงทุนครับผม
เหรอ หรือจะยิงเท่าไหร่อ่ะ
ไม่มากหรอกครับ700,000ครับผม
จิกแสงเลยเหรอ
ใช่เจ็ดครับผมเจ็ดเจ็ด
เอ้ยเจิกจิก
อืม เสียพอจะมีให้ผมยืมไหมครับผม
ไอ้เงินอ่ะเสียก็มี
อืม
แล้วหรือจะคืนเสียจริงหรือเปล่าล่ะ
ภายใน2 ปีผมจะคืนให้เสียเลย
สองปี สองปีเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เพื่อนผมมันไว้ใจได้นะครับเสียมันเป็นคนดีครับ
ใช่ครับผม
มันไม่บิดเสียแน่นอนครับ
อืม ไหนๆอาชายก็ว่าอย่างนี้ละ
อืม
ก็ได้แหละ กู้ยืมใช่ไหม
ใช่ครับกู้ยืม
เสร็จเตรียมสัญญากู้ยืมมา
อ๋อได้เลยครับผม
สัญญาแม่งต้องโจเคียอะไรมั้ง ปากกาเสียอยู่ไหน
ปากกาอยู่กับ
อ๋ออยู่
ปากกาอยู่ที่ผมครับเสีย
กูครับผมเออ
เสียนะ
อืม
เสีย
เสียให้700,000
ครับ
ให้กับหรือชื่ออะไรนะ
ชื่อภพครับ
ให้พก
อ่าหรือว่าพี่ภพครับผมชื่อเต็มผม
พี่พก
พี่ภพภพ
อ๋อพก
อืม
ลือเขียนเองดีกว่าชื่อลืออ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเสียยิบเงินกอง
โอเคครับเสีย
นี่อีกแสน อันนี้ผมเสียนะ
ก็ใส่มาก็ได้
มันก็เกินเลยดิ
อืม
นี่เงิน700,000
คิดซะว่าเป็นดอกเบี้ย
อืมใช่ครับ
รีบมีดอกจังเลยอ่ะ เงิน700,000
มันจะครบนะครับเฮีย ทำไมมันดูน้อยอย่างเลย
โคกนี่เสีย200,000นี่โอ้ยครบอยู่แล้วเสียนับเงินทั้งวัน
โอ้โอเคโอเค
ใส่เสียก็เป็นคนดี
อืมแล้วสัญญานี้เสร็จหรือยังครับผม
สัญญา
หรือว่าต้องเซ็นอะไรไหมหรือว่าเกี่ยวก้อยไหมครับเกี่ยวก้อย
เกี่ยวก้อยเหรอ
เกี่ยวก้อยทำสัญญาไงครับสัญญาเงินกู้
หรือมีหลักประกันไหมแบบว่าประกันไว้แบบว่า
เสียอยากได้อะไรเหรอครับ
ก็อะไรที่ประกันว่าหรือจะจ่ายเสียจริงๆอย่างเงี้ย
เอางี้ดีกว่าเสีย
อ่ะว่ามา
เฮีย
หรือจะทำอะไร
อุ้ยจะให้กับหลักประ
หรือเอามีดออกมาทำไมนี่
อุ้ยจะให้หลักประกันเฮีย
ให้มีด
ให้นิ้ว
โอ้เดี๋ยว โอ้
หลักประกันของอ้วเฮีย
หรือตัดนิ้วทำไม
ก็นี่ไงประกันที่ เสียอยากได้ให้เหรอ
ว่าไม่ได้อยากได้นิ้ว
อ๋อแล้วเสียอยากได้อะไรอ่ะ
ก็หลักประกันทรัพย์สินหรือ เช็คโฉนดอะไร
ไหนๆก็ตัดมาแล้วคำนะ
อะไรของลือนี่
เฮีย
เออ
ผมมีเช็คอยู่นี่หว่าผมลืมอ่ะเฮีย
ทำไมเองไม่เอาเช็คออกมาเออฉันไม่เช็ค
งั้น ผมจะเขียนเช็คเป็นหลักประกันพอถึงกำหนดระยะเวลาก็ให้เสียเอาไปขึ้น
อ่ะโอเคเสียโอเค
อย่างนี้นะแล้วกันนะ
ได้ได้
โอ้ย
หรือตัดนิ้วทำไม
ก็
หรือเป็นมาเฟียเหรอ
เผื่อ ก็สีนึกว่าเสียอยากได้นะ เสียชื่ออะไรนะครับ
เสียบอ
โอเคเนาะเสียบอ สั่งจ่ายให้เสียบอ เสียบอ700,000 บาทนะ
เออ700,000เอ้ยไอชายลือดูให้อ้วซิว่ามัน700,000จริงหรือเปล่าอ้วอ่านทายไม่ออก
ทวน
อืม เจ็กแสงจริงป่ะเนี่ย
จริงครับเสีย
โอเค
เนี่ยที่ธนาคารพนมเปญนะเสีย
โอ้ยแถวนี่เหรอ
เอออยู่ฝั่งนี้สิ
ใช่เนี่ยเสียฝั่งนี้ฝั่งนี้เสียใช่
มันอยู่ฝั่งนี้ เออ
อ๋อ
เดินออกไปสามซอย
แค่นั้นเลยเฮีย
สามซอยสามซอย
นี่เสีย
ว่าหนักงูเหลือเกินโอเค เดี๋ยวอ้วกเก็บไว้นะ
อืมให้
วันไหนนะ 2 ปี
เสียเก็บไว้เลย 2 ปีครับถึงกำหนดปุ๊บแล้วเสียก็ขึ้นเงินได้เลย
อืม
อืมอืมอืม
อืม เช็คที่มันก็ใบใหญ่เนาะ
ก็ธนาคารพนมเปญนะเสีย
ใส่กระเป๋า
เราไม่อยากกวนเสียละเราไปทำธุรกิจกันเถอะ ลากลับแล้วนะเสีย
เฮ้ยโอ๊บเป็นไงกินข้าวกันวันนี้เดี๋ยวเป็นเจ้ามือเอง
ไม่มีอารมณ์อ่ะไปกินเลยเพื่อน
เฮ้ย ทำไมวะ เป็นไร
ก็เมื่อคืนเนี่ยนี่ พายุเข้าหนักมาก แล้วคราวนี้ปุ๋ย ก็โดนน้ำเสียหายหมดเลยว่ะ
เฮ้ย หนักกว่าเพื่อน
ก็หมดแล้วอ่ะไม่เหลืออะไรเลย เป็นหนี้เสียเขาอีก แต่ก็ยัง
พี่เสียเขารู้ยังเนี่ย
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
ไงต่อดีวะ
ไม่รู้เลยเพื่อน ใครมาวะน่ะ เอ้าเสีย
เสียสวัสดีครับ
เสียสวัสดีครับ
เสีย
เชิญเชิญนั่งเชิญนั่งครับเสีย
เชิญนั่งเชิญนั่งครับเสีย
เชิญนั่งก่อนเสีย
เป็นไงมาไงครับเนี่ยเสีย
เสียก็
ว่าไงเสีย
แวะมาแถวนี้แหละว่าไปเดินไปดูร้านปุ๋ยลืออะเป็นไงบ้างอะช่วงนี้อะรู้สนใจมากเลยเนี่ย
อ๋อ อืมอืม ดีมากเลยเฮียเงินแบบไหลมาเทมา
ดีตรงไหนวะ ยังบอกกูขาดทุนอยู่เลย
ตอนเนี้ย
งั้นถ้า เสียลงทุนไป เสียก็จะได้ตังค์
อืม
เอางี้ไหม
ว่าไงเฮีย
ไอ้หนี้700,000ที่เราทำกันไว้อะ
อืมอืม
เอาของเสียไปลงทุนได้ไหมแล้วเราก็แบ่งเงินกัน
ก็แบบนี่ที่ผมไปยินเฮียมาก็เป็นหุ้นอย่างนี้เหรอเออ
มันเออประมาณนั้นก็ได้
อ๋อ
ว่าก็ไม่เข้าใจหรอก
อ๋ออ๋อ อืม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 ได้ได้นะเฮีย
อืมงั้นสัญญาที่เสียแจ้งมา
โอ้ย
งั้นเราก็เสียปากกาเสียอยู่ไหนวะ
อยู่ที่กูครับ
อ๋อ อยู่ที่งูไอเฮีย อ๋อสัญญา
ตัวลือไม่มีปากกาเลยเหรอ
ไม่มีครับผม
งั้นสัญญานี้เราก็ถือว่ายกเลิกไปเนาะแล้วเราก็ลงทุนด้วยกัน
อ่ะ อ่าได้เลยครับก็เจ้าเจ้ากันไปเงินเรา
ยกเลิก
เออ
เสียเสียงไทยเจ๋งจังเลย
อืมยกเลิกเก่งมากอ่า
เสียต้องเอาไป
ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจครับเฮีย
อู้ดี เราจะ go to the moon
อืมเราจะรวยไปด้วยกันนะเฮีย
โอเค
อ่า
เอองั้นเดี๋ยวเสียไปก่อนนะ เสีย
เสีย
เสียเสีย
เสียสัญญาคืนผมไหมเออ
อ๋อเสียต้องคืน
อะไรยกเลิกแล้วเออ
งั้นอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเสียเอาเช็คมาคืนก็ได้เพราะว่าเช็คนั้นก็ไอ้นี่ไปแล้ว
อ๋อไอเช็คเงินประกันเออเออได้ได้เฮียเอามาคืนผมด้วย
ได้ได้ เออเออนี่เสีย
อ่าอ่าอ่า
ให้เงินค่าทำขวางร้าน
โอ้ยขอบคุณมากเลยเสียโอ้โอ้เสียแล้วมั้ง ให้มา200เนาะ
เสียให้อีก200เอามีดนี่ไปทิ้งได้ไหมเสียกลัวแล้วเกินอยู่ใกล้ลื้อเลย
มันไม่ได้นี่มีดทำมาหากินครับเฮีย
อืม
400แล้วเฮียอีกร้อยเนี่ยสักร้อยไหมสักร้อยไหม
เสียก็
เสีย
มันคนละครึ่งแล้วกัน
เออ นั่นแหละเสีย
มันมีสัก200เนี่ยเสีย
200เหรอมีเสียมีหกให้สองเหลือสี่หรือมีเท่าไหร่
อืม มีห้าครับ
หรือเอามาหนึ่งเนี่ย
อ่ะเป็นหนึ่ง
อ่ะ ว่ามีห้าหรือมีสี่โอ้โอ
ขอบคุณ
อ่าโอเคอ่า
เค เสียไปแล้วนะ
อ่าอ่าไปไปไปเสีย
โอเค โอ้ย
สวัสดีครับเสีย
มาดีมา
ไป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 เดี๋ยวไปส่งเฮียเขาหน่อยสิ
ผมไปส่ง
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นพอแล้ว
เสียเสีย เสียระวังครับเพื่อน
โอ้โอ้เคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอ้ไปแล้วนะ
เฮียสวัสดีครับเฮีย
เออเออหวัดดี
เฮียเรียกผมมามีอะไรหรอ
ไอธุรกิจปุ๋ยอ่ะที่อ้วลงทุนไปอ่ะ มันจะเจ๊งอยู่แล้วนะไปดูยุ้งช้างอ่ะแล้วมันแบบว่าปุ๋ยเละหมดเลย หรือหรือหลอกอ้วหรือเปล่านี่
เฮ้ยเฮียผมขอโทษด้วยเฮียผมไม่กล้าบอกเฮีย
เปล่า ทำไมทำงั้นล่ะอ้วแจ้งตำรวจได้เลยนะนี่
โอ้ยอย่าอย่างนี้นะเฮียเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาเงินที่เฮีย ลงทุนกับผมมาคืนเฮีย แล้วหนี้ของเรา ก็ยังไม่ยกเลิกก็ยังเป็นหนี้กันเหมือนเดิม700,000
อ๋อ
บาทเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะเอาหาเงินมาคืนเฮีย
เออ เอออ้วหรืออย่าทำอย่างนี้นะอ้ว
โอ้ขอโทษแล้วกันเฮีย
อ้วอ้วช่วยหรืออ้วเสียความรู้สึกมากนะนี่
โอ้ยขอโทษเฮียแต่ไอ้เช็คยังอยู่กับเฮียใช่ไหม
เช็คเช็คเช็ค
เช็คยังอยู่กับเฮียนะ
เช็คยังอยู่เช็คยังอยู่
อ่าเช็คยังอยู่กับเฮียได้ได้ครับผมเดี๋ยว
อ้วงั้นอ้วเก็บเช็คไว้นะ
อ่า
ต้องเขียนอะไรไหมนี่
ไม่ไม่
ปากกาอ้วอยู่ไหน
งั้นก็
เอ้ย
เดี๋ยวผมจะหาเงินไปใส่ธนาคารแล้วก็เฮียก็เอาเช็ค ไป พอถึงกำหนดเฮียก็ไปขึ้นเงิน
ไปยังไงก็ได้โอ้ยต้องรีบหรอก
เอองั้นหุ้นของหุ้นไอ ปุ๋ยเราก็
เราไม่มีแล้วอ้วไม่เอาแล้ว
ไม่ เอาได้ อืมได้
ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยเปยอะไรอ่ะมันเจ๊งไปแล้ว
ผมก็จะสู้นะเฮียเดี๋ยวผมจะเอากลับขึ้นมา
อืม
ผมไม่ยอมแพ้หรอก
พูดว่างั้นก็ได้
อืมได้ครับเฮีย งั้นขอตัวลาก่อนนะครับเฮีย
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีสวัสดี
อ้าวฮัลโหลชาย
ว่าไงพบ
คือ ธุรกิจของเราน่ะเฮียเขาแม่งไม่ลงทุนแล้วว่ะเขารู้แล้วว่าธุรกิจเจ๊ง
เฮ้ย เฮียแล้วเฮียเขารู้ได้ไงอะ
เขาไปเห็นมาอะไรเขาไปเห็นแล้วก็ได้ยินจากชาวบ้านเขาพูดกันนะ
เฮ้ย
ตอนนี้ต้องหาเงินไปคืนแกว่า700,000 บาทว่ะ
เฮ้ยแล้วแกจะเอาเงินแกจะหาเงินจากไหนวะ
ยังไม่รู้เลยว่ะคือตอนนี้หมดหนทางแล้วอะเพื่อน จะเอาไงดีวะ
เอ้ยแล้วไอ้เช็คที่แกเอาไปค้ำประกันเสียล่ะ
ก็นั่นแหละเช็คตัวนี้อยู่กับแกคือเราต้องหาเงินอะไป ใส่บัญชีแกจะได้ไปขึ้นเช็ค ซึ่งตอนนี้ก็เลยยังไม่มีเงินวะ
เฮ้ย
ต้องขอ
โอ้ย
กลับไปคิดก่อนนะยังไงดีวะ
ได้เพื่อนเดี๋ยวฉันจะลองหาทางช่วยแกนะ
อืมขอบคุณมากเลยเพื่อน
ครับ
อ่ะแค่นี้แหละ
ได้ไม่มีปัญหา
เออไม่กวนละแค่นี้แหละเพื่อน
เอาไอ้ชายมึงมาทำไมเนี่ย
ในหัวสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ในหัวผมมีเรื่องให้ในหัวช่วยนะครับพอดีว่า
ยังไง
ผมพอดีต้องการเงิน700,000 มาช่วย
เอาไปทำไมอ่ะ
ผมเอาไปช่วยเพื่อนครับ
อ๋อ
ครับในหัววันนี้ผมเอาไปโฉนดที่ดินสามไร่มาให้แล้วก็มี
อ่า
รถยนต์ฮอนด้าอย่างดีเลยครับในหัว
อ่า อ่า
ครับไปทำงานได้เลยแล้วก็มีรถมอไซค์เอาไว้ให้ในหัวขับในส่วนนี้
อ่า กูจำได้นะว่ารถมันเก่านะคันเนี้ยมันเก่ามากเลยนะ
แล้วก็ เราในหัว
มอไซค์ก็ มอไซค์ก็เก่า
มันไม่ก้าวในหัว
อุ้ยโฉนดอ่ะ
นี่ในหัวผมมีโทรศัพท์อีกเครื่อง
ที่ดินนี้มันอยู่ไกลมากเลยไม่ใช่เหรอ คนผ่านก็ไม่มี
ในหัว
บ้านเมืองก็ไม่มี
ในหัวช่วยผมหน่อย
โทรศัพท์ก็เก่า
ในหัวผม
ให้500,000ให้500,000
ในหัวผม
อ๋อเพื่อนกันแต่ได้เท่านี้
อ่ะนี่ ในหัวผมมีนาฬิกา
เฮ้ยเงินรุ่นนี้แพงนะ
แพงมากในหัวผม
เพิ่มได้50,000นะ
ในหัวนี่ผมมีเรือน
เพิ่มได้อีก10,000
ในหัวผม
560,000เนี่ย570,000ก็ได้เนี่ยช่วยแล้วช่วยแล้ว
มีอะไรหรอ
อุ้ยไม่เป็นไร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 เรื่องนี้ไม่เป็นไร
ในหัวแต่ในหัวแม่ผมก็ตัดนิ้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย700,000ก็ได้700,000ก็ได้ไม่ต้องขนาดนั้นไปดูที่ไหนมาไปจำใครมาเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ครับในหัว
เห็นเห็นเป็นเสียเป็นคนอย่างนี้เหรอ
ไม่ครับในหัวผม วายในหัวแล้วในหัวช่วยผมที
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ผมเอาไปช่วยเพื่อนเพื่อนผมมันลำบาก
เพื่อนคนนั้นสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ผมแอบชอบเพื่อนคนนี้ครับในหัว
โอ้เรื่องความรักเหรอเรื่องความรักเหรอ
ช่วยผมดีตา หัว
ก็ได้ก็ได้ก็ได้700,000นะ
ครับ ในหัวช่วยผมดี
ได้ได้ได้อ่ะ700,000 700,000 700,000เข้าใจไหม
ขอบคุณในหัว
โอ้ยไม่เป็นไร
คุณครั้งนี้ผมไม่ลืม
คนรู้จักคนรู้จักสนิทกันน่ะ
ผมไม่ลืมในหัวคือบุญคุณครั้งนี้ตัว
โอ้ยสนิทกันโอ้ยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
หัวผมมาเลย
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องอีกูบอกไม่ต้องร้องไงไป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 
ผม ไปแล้วในหัว
ไปหวัดดีหวัดดีไปไปเจอกันเจอกัน
ครับ ครับ
อุ้ยลาปากแล้ว อุ้ยที่ดินตั้งหลายล้านโง่จริงๆเลย
เสียสวัสดีครับ
เออบักลีบักลี
เสียครับ
อืม
ผมรู้เรื่องเสียกับภพแล้วนะครับ
อ่ะ
ผมรู้เรื่องครับผมรู้เรื่องเสียกับภพแล้วนะ
ก็ไอ้พบมันมาหลอกอัวอัวก็ต้องให้มันใช้หนี้
เสียครับ
ว่าไง
วันนี้ผมเลยเอาเงินมาใช้หนี้แทนภพครับเสีย นี่ครับเงิน700,000ที่ภพค้างเสียอยู่
ถึงใช่ไหม
ถึงครับเสีย ผม ถือว่าผมใช้หนี้แทนภพนะครับเสียจะทำอะไรภพเลยนะครับ
ว่าไม่ทำอะไรไอ้พบมันหรอกอัวก็แค่ขู่ว่าจะแจ้งตำรวจเพราะว่า โอ้ก็อัวให้มันยืมเงินตั้ง700,000แล้วมันมาหลอกอัวอีกอ่ะ
ครับเสีย
ไม่น่าได้ เออเออเอองั้น ถือว่าเออเอาเช็คไปแล้วกันเพราะว่า ไหนๆลือก็ชำระหนี้แทงแล้วก็อันนี้ก็
อันนี้เช็คที่ภพค้ำประกันครับ
เอาปากกาไหมปากกาเสียอยู่ไหนอีกแล้ว
ไว้เป็นอยู่ที่งูครับ
เผื่อได้ใช้
ครับ ขอบคุณเสียมากนะครับ
เออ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 
แต่อย่าไปทำอะไรภพนะ
เออบอกมันด้วยว่าอย่าทำอย่างนี้อีก
ได้
เสียความรู้สึกมากเลย
ได้ครับเสียได้ครับ
ทางออกอยู่นู่น
ครับ ขอโทษครับ
ทำไมมันมาชำระหนี้แทนกันวะ หรือว่า
วันนี้แหละเรามาสามารถแฮ่เราจะมาสารภาพรักกับภพ ภพ
อ๋อว่าไงชายเพื่อน
เป็นไงบ้างภพช่วงนี้
โอ้โห เครียดอยู่เลยว่ะเพื่อนธุรกิจก็เจ๊ง เป็นหนี้เสียแกอีกไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมา
นะครับ
จ่ายแก
นี่แหละชีวิตคนเรา แหม
เฮ้ยเครียดมากเลยว่ะช่วงนี้
ล้มลุกคลุกคลานกันไป
อืม
วันนี้เรามีอะไรจะบอกภพด้วยแหละ
ว่าไงล่ะ
ภพ
เฮ้ยทำไมต้องจับมือเราอย่างนี้ด้วย
ไม่อะไรหรอก เรามีความสุขทุกครั้งเลยนะที่เราได้เจอภพอะ
อืม
เรารู้สึกว่าเรา ดีใจมากเลยที่เราได้เจอภพแล้วเราดีใจจริงๆที่เรามีภพเป็นเพื่อน
จริงเหรอ
ภพ วันนี้เรามีอะไรจะบอกภพ
ว่าไง มีอะไรล่ะพูดมาสิ
เราชอบภพนะ
เฮ้ย
เราแอบรักภพมานานแล้ว ภพ เรารักภพจริงๆนะ เราทุกวันนี้เราทำทุกอย่างก็เพื่อภพ เราช่วยภพทุกอย่าง ภพ
อย่างนี้นะชาย
ภพเรารักภพมาก
เราไม่อยากให้ทำให้นายเสียใจนะ
ภพไม่
แต่เรา
เราไม่เสียใจ
มีคนที่ชอบแล้วอ่ะ
ไม่ภพ
เราเป็นพี่น้องกันเถอะ
เรารักภพมาก ภพเรารักภพจริงๆเรารักภพมาก
เราเห็นนายเป็นแค่น้องจริงว่ะ อย่าทำอย่างนี้กับเราเลยนะ
ภพไม่ภพอย่าพูดอย่างนี้
อย่าเลย
ใช่รักภพ
อย่าเลยนะ
ใช่รักภพมาก
อืม ไม่เอาอย่า
ผมอยู่กับชายนะ
ทำอย่างนี้กับฉัน อย่า
ผม
อย่า
ต้องอยู่กับชาย
ไม่เอา อย่าทำอย่างนี้เลยนะชาย
ผมต้องอยู่กับชายนะ
เราเป็นพี่น้องกันแหละดีแล้ว
ผม
เราอยู่อย่างนี้แหละดีแล้ว
เราขายบ้านขายรถขายทุกวันนี้เราไม่เหลืออะไรเพราะผมนะเราช่วยผมทุกอย่างอะ
ขายทำไม
เราเอาเงินมาใช้หนี้แทนผมไง
เราไม่ได้บอกให้นายใช้หนี้ให้เรานะ
เพราะเรารักผมไงเราเลยทำ
นายมันโง่เองหรือเปล่าพบ
ใช่
นายมันโง่ชายเราไม่ได้บอกให้นายทำให้เรานะ
ไม่ผมเรารักผมเราเลยทำ
อย่า ออกไปเลยนะ
ผม อย่าทำอย่างนี้กับชายนะ
ออกไปเลยนะ นายมันโง่เองที่ไม่ใช้เงินให้เรา
แต่เรารัก
เราไม่ได้บอกให้นายสักอย่างอย่า
แต่เรารัก
ออกไป ออกไป อย่ามาให้เราเห็นหน้าอีกนะ ไป นายมันโง่ ที่มาใช้เงินให้เรา โถ่เว้ย
พบนะพบไม่น่าทำกับเราแบบนี้เลย
เชิญคุณชาติชายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสั่งอะไรครับ
ผมเอาเช็คมาขึ้นครับ
ครับขอดูเช็คหนะครับ เช็คนี้สั่งจ่ายเสี่ยบอนะครับคุณใช่เสี่ยบอหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับพอดี
ไม่ใช่เสี่ยบอนะครับ
คนออกเช็คเจ้าของเช็คให้ผมมาครับ
อ๋อมีไม่ขีดค่าหรือผู้ถือเปลี่ยนมือได้นะครับแต่ดูเหมือนว่าวันที่จะยังไม่ได้ลงวันที่นะครับ
ครับ
ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของเช็คนี้แล้ว
ครับ
คุณมีสิทธิ์นะครับที่จะลงวันที่ให้ออกวันนี้
นะครับลงวันนี้เลยเหรอ
ลงวันนี้ได้ครับจะออกวันนี้หรือเปล่าครับ
ออกวันนี้เลยครับ
ออกวันนี้ก็ต้องลงวันนี้ครับ ขออนุญาตครับ
ออกครับ
นี่ครับ
วันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่14กุมภาครับ
14 กุมภานะครับ
มีความรักหรือเปล่าครับเนี่ย
พศ2542เนาะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับหรือว่า
สลักหลังยินยอม
ยัง
ยังนะครับ
ต้องสลักหลังด้วยเหรอครับ
ก็
ต้องด้วย
ต้องสลักหลังด้วย
อ๋อครับ อ่า
ยินยอม
ต้องสลักหลังด้วยใช่ไหมครับ
ครับตรงนี้เลยครับ
โอเคเอาแค่เซ็นเฉยๆไม่ได้มีผลอะไรใช่ไหมครับไม่ได้ผลใช่ไหมครับ
ไม่ได้มีผลครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวผมตรวจสอบเช็คให้นะครับแป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ
อืมดูเหมือนว่าเช็คนี้จะไม่มีเงินในเช็คนะครับ
เป็นไปได้ไงครับพอดีคนที่ออกเช็คให้ผมเนี่ยเจ้าของเช็คที่เขาให้ผมมาเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาไปขึ้นเงินได้เลยนะครับ
ครับแต่ว่าเช็คนี้มันไม่ทางเราตรวจสอบแล้วครับว่ามันไม่มีเงินแล้วนะครับ
เออ รบกวนเจ้าที่ตรวจสอบอีกทีได้ไหมครับ
แต่ทางเราก็ ละเอียดแล้วครับผมตรวจสอบมาละเอียดแล้วครับ ต้องขอโทษจริงครับแต่เช็คนี้ไม่มีเงินครับ
มันเป็นไปไม่ได้อะครับ
คุณลูกค้าลองเอาไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีดูก็ได้นะครับให้ตำรวจได้สืบค้นดู
อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ครับผมแนะนำอย่างนั้นดีกว่าครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมได้เลยครับ
ไอ้พ็อปไอ้พ็อป มึงเอาเช็คขึ้นเงินให้ได้ไหมกู กูจะฟ้องมึงไอ้ห่าละ นี่
มีหาร่างด้วยอ่ะ
ศาลพิพากษาแล้วเห็นว่าการที่โจทก์สลักหลังถือไม่ได้เป็นการอาวัลนั้นศาลเห็นว่าจำเลยออกเช็คสั่งจ่ายระบุชื่อเสี่ยบอเป็นผู้รับเงินแต่ไม่ได้ขีดฆ่าคำว่าหรือผู้ถือออก แม้จำเลยจะอ้างว่าต้องการที่จะออกเช็คระบุชื่อ แต่ด้วยความไม่สันทัดของจำเลยเองนั้น จึงไม่ได้ขีดฆ่าคำว่าหรือผู้ถือออกก็ตามก็ถือว่าเช็คพิพาทดังกล่าวเป็นเช็คผู้ถือ ดังนั้นเมื่อโจทก์ลงลายมือชื่อเอง ก็ถือว่าเช็คพิพาทดังกล่าวเป็นเช็คผู้ถือ เช็คผู้ถือดังกล่าวผลจึงต้องถือว่าเป็นการประกันหรืออาวัลของผู้สั่งจ่ายตามมาตรา 291 ประกอบกับมาตรา 989 ซึ่งเป็นการอาวัลตามผลของกฎหมายไม่ใช่อาวัลตามมาตรา 393 จึงไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงข้อความระบุว่าใช้เป็นอาวัล และการที่โจทก์เอง ไปชำระหนี้แทนจำเลย ถือว่าโจทก์ไม่ได้มีส่วนได้เสียกับจำเลยเลย จึงเป็นการชำระหนี้โดยขืนใจลูกหนี้ตามมาตรา 315 จำเลยจึงไม่ต้องรับผิดกับหนี้ที่มีต่อนายบอ จบการพิพากษา
ไม่จริงศาลตัดสินอย่างนี้ไม่ยุติธรรมศาลรับมาจากไอ้พบไปใช่ไหม
เจ้าหน้าที่
ศาลรับมาจากไอ้พบไปใช่ไหม
เจ้าหน้าที่เราเอาตัวออกไปที
ทำไมศาลตัดสินอย่างนี้ไม่ยุติธรรมไอ้พบไอ้พบไอ้ห่าละกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง